คลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลัง live stream ของผมจากช่องทาง Twitch นะครับ หากใครชอบก็สามารถเข้าไปทักทายกันได้ใน Twitch นะ และเนื่องจากตอนนี้เนี่ยช่อง YouTube ของผมคนติดตามน้อยมากเลย ถ้าใครดูแล้วชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อพัฒนาการของช่องที่ดีในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ตรงนี้แหละ ก่อนที่จะเปิดเราต้องทำไง ปั๊บ พลังสตปูริเก้ เนี่ย
อ๋อเปิดตา
เปิดตา เปิดตาเพื่อไปเปิดกาชา พาม ตัวแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนแรก ชิว
ชิวสิบโลไปเฉวยยี่ก็โหดอยู่นะเท่าที่ไปดูมา สี่สิบห้าสิบ
ๆเฮ้ยเร่ง เร่งเกรดเบรกเกาะ
โอ้ได้มีนาห้าสิบเอ็ด หกสิบ หกสิบ โอเคหกสิบ
หลังหกสิบนี่กดทีละใบไหมหรือว่าต้องหลังเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไหม เนี่ยเอาหลังอันเนี้ย อันนี้เจ็ดสิบ
โอเคโอเคแต่แต่อันนี้นี่คือเข้าเข้าเข้า
อ่าเนี่ยเจ็ดสิบ
soft rate แล้วนะ ถ้ามานี่คือ soft rate
เจ็ดสิบเอ็ด
soft rate ยังไม่ออก จริงดุนมาแล้ว
เจ็ดสิบสอง โอเค
เฮ้ย soft soft rate มันเท่าไหร่วะ soft rate เจ็ดสิบห้าเหรอ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าใช่
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเพิ่ม
เจ็ดเจ็ดสิบสาม
rate เนาะ
อันนี้เจ็ดสิบสาม โอ้ลึกๆทุกตู้ วันนี้ดีกว่า เจ็ดสิบสี่
อ๋อฝั่งนี้เน็ตช้าฝั่งนี้กระตุก
เจ็ดสิบสี่แล้วเพื่อน เจ็ดสิบห้า
ตัวเพื่อนกระตุกมากเลยอะ
เสียงกูกระตุกเหรอ
ไม่ไม่ใช่เสียงไม่กระตุกแต่ภาพกระตุก
อ๋อเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วนะ
มาเพิ่ม rate เถอะ มาแล้วหรือยังยังอีกเหรอ
สุดใจ สุดใจมาก เจ็ดสิบเจ็ด ย่าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดสิบบอ เจ็ดแปดอะเจ็ดแปดไป
<laughs>
เจ็ดเก้ามา อันเนี้ยได้ละ ไม่ได้
ยังเหรอ
แปดสิบไป แปดสิบไม่ออก
โอ้โห
แปดสิบเอ็ด มา แปดสิบเอ็ด
จะหมดตัวก่อนไหมเนี่ยเนี่ยไปเลย
แปดสิบเอ็ด จะกูทำจริง
ต้องต้องให้แช่งวะ ต้องให้แช่งก็หมดตัวก่อนถึงจะออกอะ
กูทำจริงแปดสิบเอ็ด โอ้โหลึกสุดใจ โอ้โหเป็นการได้ <laughs> เป็นการได้มาแบบที่ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยคือตอนแรกแบบกล่าวไปสักหกสิบนี่คือดวงดี เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้านี่คือดวงร้าย แปดสิบเอ็ด
เออ เจ็ดสิบห้านี่กลางๆไง soft rate ไง
แปดสิบเอ็ดเชี่ยคือกูแบบลึกสุดใจแบบนี้มาสองตู้แล้วนะเว้ยตอนหัวหัวก็ลึกๆแบบนี้แหละแต่ว่าหลุด rate Light Cone ยังไงก็ต้องได้เว้ยเพราะ Light Cone มัน
เป็นเพราะอะไร
buff ดีมากเนี่ยเพิ่มอ่าทำให้เอฟเฟกต์ทำลายล้างของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผู้สวมใส่ปล่อยท่าไม้ตายจะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn buff damage เพิ่มขึ้นอีกหลังจาก
โอ้
ulti ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด หากเอฟเฟกต์ทำลายล้างของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูแต้ม skill หนึ่งแต้มเมื่อเริ่มต้นแต่ละ wave ฝ่ายเราทั้งหมดจะฟื้นฟูพลพลังงานอีกสิบหน่วยทันที โดย skill ประเภทเดียวกันจะไม่สามารถใช้ผลซ้ำกันได้แต่ว่าเราแวะไปดู อี หนึ่ง กันก่อนไหมยังไม่รู้เลย อี หนึ่ง ทำอะไรได้เดี๋ยวรันหนึ่งนะในขณะที่เขตแดนของท่าไม้ตายกำลังทำงานอยู่ เมื่อฝ่ายเราทั้งหมดสร้าง damage จะเพิกเฉยต่อ def ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย
อุ้ยเพิกเพิกเฉยต่อ def นี่
เจาะเกราะ
คล้ายๆไอ้ควอนตัมปะเขาบอกว่ามันคือ buff ที่ดีที่สุดในเกมอะอย่างอย่างตอนอย่างตอนเซเล่ปาดปาดแบบไม่ไม่สนเกาะตอนใส่เซตซีซีควอนตัมอะ เอออันนั้นก็คือเป็นอะไรที่โคตรแรง
มา ลุยกันเลยดีกว่า Let's move ของมันแน่นอนอยู่แล้วมันจะไปได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยจะมาสองอันว่ะ
ปลอบใจกับแปดสิบเอ็ดโล <laughs> ไป ไม่ออก
เออแต่ไลท์โคนนี่เพื่อนเปิดล่าสุดนี่ patch ไหนวะเนี่ย
ไอ้ kafka มันมันนับปะ
สัปดาห์นึงเลยใช่ไหมแสดงว่า
โอ้โห
แสดงว่าไม่มีการันตี
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบกว่าเลยยังไม่ถึงยี่สิบเลย โอ้แต่อยากได้ Light Cone มากอะ ตอนแรก
โหสี
ตอนแรกที่เห็น
สี smooth มาก
Ruan Mei นึกถึงใครรู้ปะ
ไม่ถึงใคร
สู้จาก Honkai Impact Third อะ นี่น่ากด
เหรอ
กดแล้วนะเว้ย อ่อนโยน เกินอาย ตกใจ หน้าดูไม่ค่อยตกใจเลย สับสน สับสนนี่เหมือนจะแบบ น่าจะสับสนสับสนกับตัวละครหลักแล้วแหละดูจากสภาพหน้าแล้ว standby หนึ่งเย็บปักถักร้อย อืม ดู standby สองสิ ว้าว ฟิสิกส์เคมีชีวะ
อ้าวไม่มีเล่นกีตาร์เหรอ ไอสมาคมอัจฉริยะนี่มันเป็นอยู่ อยู่เรือ อยู่ท่าเรือลำไหน
ของเฮอร์ต้าเนี่ยเฮอร์ต้าสเตชันเนี่ย
เหรอของสเปเตอร์เลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ชุดเหมือนเหมือน
เหมือนในนี้เลยใช่ไหม
เหมือนยังทำงานอยู่ในเซียนโจอยู่เลยอะถ้าไปอยู่ใน อยู่ในสมาคมของเขาก็น่าจะแต่งตัวตาม
What
ธีมของเขาดิ
เดี๋ยวนะ กูไม่ได้อัดคลิปกูเปิด stream ใช่ไหมเดี๋ยวนะไม่ได้อัดคลิปเหรอ สตรีมเมอร์ไม่อ่านแชทผมนึกว่าผมอ่านคลิป เชื่อคนบงเลยอะจะลง stream แล้ว คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะมา stream อะแค่แบบว่าจะจะอัดคลิปสุ่มกาชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตัดคลิป ผิดพลาดอย่างแรง โอเค bye ครับโอเคครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม